บนงวดที่แล้วดึงมา
สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบ
ติดต่อกันหกเจ็ดงวดแล้วนะครับ
หมอดูไก่น้อยโดยบังเอิญอีกแล้วเด
ห้กเจ็ดงวดแล้ว
อพี่น้อง นี่นะครับ มาเบิง ไก่น้อยแสนรู้
หกบวกหกเป็นเท่าไหร่
นะครับ นี่ภาพบรรยากาศนะครับ
มาหกบวกหกดึงมา
นี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับทางช่องก็เป็นเพียง
ไอ้บ่ทันรวยโทรมา
แนวทางนะครับนำเสนอ
นี่เบอร์โทรอาจารย์ ดูดวงก็ได้เอาหวยก็ได้
เท่านั้นนะครับ นะครับ
มักสองตัวสามตัวโทรมา
มาเบิ่งไก่น้อยแสนรู้พี่น้อง
นี่ปลดสิน
โดนแล้วนะครับบ่ได้พอ วันนี้ได้พอแล้ว
งวดที่แล้วข้างบนออกอะไรงวดที่แล้วข้างบน
ปาดหูจักฮอดเลขออกตัวใดบ่ออกตัวใดพี่พี่น้อง
งวดที่แล้วศูนย์หกมันว่าป๋างวดที่แล้วศูนย์หกป่ะ
เออแม่น
ป๋าซื้อซื้อน้ำเขาป่ะล่ะ
โอ
ให้ป๋า
ซื้ออยู่
นะครับ
ซื้อป่ะ
ซื้ออยู่
ได้น้ำเขาป่ะวะน่ะ
ได้อยู่
ได้บนหรือล่าง
บน
ได้ศูนย์หกนะป่ะ
โอ้พี่พี่น้องคุณพ่อได้โชคบ่งวดว่าคั่น
ได้ได้หมื่นหนึ่ง
ปีนี้พศเท่าไหร่
โอ้ได้หมื่นหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
จะได้งวดนี้บ่
นี่
โอ้เด่นไก่ร้อยเอฟซี
นะครับ
นี่บ่นี่
นี่เนาะ
ครับ
งวดนี้อยู่นี่อยากได้นี่นี่อยากได้นางลงจะให้แล้ว
โอ้
เบิ่งดวงแล้วตอนเลขให้พร้อม
ครับ
ให้อย่างบนนี้บนสีนี่เบอร์โทรอาจารย์โทรมาใครจะได้เลข
นี่พี่น้อง
สองตัวสามตัว มาขอโทรว่า เบิ่งดวงแล้วปั๊บตอนเลขให้พร้อม ลูกเป็นจังไดเมียเป็นไดเบิ่งใดหมดทุกอย่างว่าจะเสียค่าคู่ค่าค่ายเขา เสียครั้งเดียวดูได้ทุกอย่าง บวกเลขลบเลขเก่งก็นักเรียน อ่ะสิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่สิบบวกสิบเป็น สิบบวกสิบเป็นเศร้าเป็นปตา
โอ้บวกเลขนำเลขก็เป็นพี่น้อง
ว้ายเก่งก็นักเรียนเหมือนตัวธรรมดาแต่คนนี่คนมาหลายล้านที่อยู่กับต้น
นะครับไก่แสนรู้
ยอดวิวหลายร้อยล้านแล้วยอดวิวหลายร้อยล้านเคยเห็นป่ะตา
บ่
โอ้เนี่ยของแต่ในโทรศัพท์เปิดเบิ้งไม่แต่ผมตอนนี้ทำเอฟซีแบบ เขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่ลูกเขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่ดูดิ
วันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ
เคยซื้อดอกกุหลาบให้เมียเทียบป่ะตา
นะครับซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่สิบสี่นะพี่น้องเด้
ไก่หอดมือได้ตาเลขไก่มือได้
อ
มื้อนี้วันที่อะไรตามื้อนี้ เจ็ดเจ็ด อ่ะแม่นบ่ล่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เออเจ็ดอยู่มื้อนี้
โอ้ไก่น้อยฮู้จักฮอดมื้อวันที่เท่าไหร่ก็พ่อ
จัก
ที่เก็บ
วันที่เจ็ดบ่
ตอนนี้มีหนีอยู่บ่
โอ้ไก่อหย่างคือเก่งแต่พี่น้อง
นี่งวดสิมาอยู่นี่ นี่ตาจะหมดนี่มาขอเขาเขาจะฆ่าไหม ซื้อน้ำเขาบ่งวดที่